การวิ่งเนี่ยมันพาเราไปเจออะไรบ้าง
<laughs> เจอเพื่อนมาก ตั้งแต่ผมวิ่งมาผมเจอแต่เพื่อนที่ให้ทั้งนั้นเลยครับ
อืม จุดเริ่มต้นที่พี่นงออกมาวิ่งเนี่ยเริ่มยังไงฮะ
ก็คือเลิกเหล้ามาเลิกยามา อยากมีซิกแพคเริ่มซิทอัพก่อนอยู่2 ปียังไม่ได้วิ่งเลยทีเดียว พอ2 ปีมันไม่ได้ผลก็เลยหันมาวิ่งเพิ่ม
อยากมีซิกแพค
ครับ
ทำไมถึงอยากมีซิกแพคอะ
ไม่รู้อ่ะมันดู <laughs> มันเข้ามาในสมองแวบนึงเลิกลงมือทำเลย วันละโล2 โลครับ มันมีจัดงานวิ่งหน้าบ้านพอดี ก็เลยลงมินิแรก
ก็นั่นเลย
ก็เลย
วิ่งมายาวเลย
มาตลอดยาวเลยครับ ถ้าลงงาน100 กิโลไว้ก็จะซ้อมหนักแบบเข้าถึงระยะจริง100 โลก็คือซ้อม100เลยครับ ตีหนึ่งต้องตื่นทุกเช้า เพราะช่วงนี้มีอาการเจ็บก็วิ่งน้อยลง วิ่ง half เดียว 21 โล เมื่อก่อนก็วิ่งวันละ full
ทำไมถึงต้องวิ่งตีหนึ่งอะพี่
ผมทำงาน 8 โมงเลิกงาน 5 โมง ช่วงที่ดีที่สุดของผมก็คือกลางคืน ผมจะนอนเร็วครับ ช่วง 6 โมงทุ่มหนึ่งนอนแล้วรีบตื่นตีหนึ่งวิ่งถึง 6 โมงเช้าก็เตรียมตัวไปทำงาน
วันจันทร์ถึงศุกร์นี้วิ่งเท่าไหร่
ถ้าลงงานไว้อย่างที่บอกก็ 42 เลยครับ และเสาร์อาทิตย์ก็100เสาร์ 100 อาทิตย์100ถ้าลง100
อาทิตย์ร้อย
โลไว้นะ
พี่จบ100 โลมากี่ครั้งแล้วฮะ
62 ครั้งแล้วครับ
เบื่อไหมฮะ
ไม่เบื่อครับ
ทำไมพี่ถึงชอบวิ่ง100 โล
มันทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงครับ มันคือการเก็บระยะมันไปต่อยอดเพิ่มความเร็วตอนแข่งได้ครับทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ก็คือตะคริวไม่กิน
แข็งแรงถ้าอย่างเราจะไปเร็วก็ได้
ใช่ครับ เพิ่มความเร็วในตอนแข่งได้ เราไปวิ่งแข่งแล้วเวลาเราดีขึ้น ก็คิดว่าผมทำถูกต้องไง ก็คือทุกสนามเวลาผมดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นกว่าเก่า ก็คิดว่ามันถูกต้อง
อืม 38เหรอ
10 กิโลทำไว้38ครับ
ใช้แตะเนี่ยนะ
ครับ half ชั่วโมง30 full ก็บุรีรัมย์ล่าสุดนี่3 ชั่วโมง 23ครับ
3 ชั่วโมง 23
ครับ
อีแตะ
ครับผม
ใช้อีแตะวิ่ง100 กิโล9 ชั่วโมงเท่าไหร่นะ
23ครับ
โห ทำไมถึงชอบเลือกใช้คู่เนี้ย
ราคาครับ ผมเข้าถึงได้
อืม
ถามว่าอยากใส่รุ่นอื่นไหม ก็อยากใส่ แต่อันนี้เหมาะกับผมที่สุดแล้ว
เหมาะกับชีวิตเรา
ใช่ครับ เลือกที่เหมาะกับเราดีกว่า
อืม
วิ่งแล้วมันไม่มีปัญหากับครอบครัว ด้วยต้นทุนที่ต่ำถ้าใส่รองเท้าแพงๆ ก็มันจะมีปัญหาทางครอบครัวแน่นอน
วิ่งแล้วไม่เดือดร้อนอ่ะ
ใช่วิ่งแล้วไม่เดือดร้อน
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
นิยามของรองเท้าคู่ใจเราให้นิยามมันว่าไง
ก็คือคู่เดียวจบไปงานแข่งก็ไปคู่เดียวไม่มีคู่สำรองทั้งไปทั้งกลับจบเลยใส่เดินทางใส่แข่งคู่เดียวคู่นั้นเลยพอซ้อมไปมันก็แข่งได้อะครับวิ่งเพจ3มันก็วิ่งได้อยู่ก็คือมันเป็นตัวผมแล้วล่ะ
I've changed for the better this time.
พี่ชอบอะไรมันที่สุด
ไม่เจ็บเล็บเล็บไม่เขียวครับ
ประสิทธิภาพล่ะ
ใช้แข่งได้ผมใช้มา2 ปีแล้วปีนี้2 ปีแล้ว
วิ่งเร็วได้ใช่ไหม
ใช่ครับวิ่งเพจ3ก็ได้เพจ4ก็ได้
อ๋อพี่เอาไปวิ่งเพศสามมาแล้ว
ใช่ครับเทสมาแล้ว
อ๋อ การวิ่งเนี่ยมันพาเราไปเจออะไรบ้าง
ตั้งแต่ผมวิ่งมาผมเจอแต่เพื่อนที่ให้ทั้งนั้นเลย
เขาให้อะไรพี่นง
ให้ที่เขาให้ได้ล่ะความรู้สึกที่ดีที่เขาให้ผม อย่างเช่นนาฬิกาเรือนแรกเพื่อนเขาแชร์คนละ 1,000 ซื้อให้ใจเขาคงจะมีให้เขาถึงได้ช่วยเหลือใช่ไหม
อ๋อมันเลยแปลเป็นของ
ใช่แปลเป็นของเพื่อนแต่ละคนนี่ให้ความรู้สึกที่ดีกับผมมากๆเลยมันสัมผัสได้
เมื่อกี้บอกว่าเป็นคนโรงงานนี่คือทำงานโรงงาน
ครับผมทำโรงงาน
โรงงานอะไรฮะ
ก็โรงงาน หลอดรถยนต์หลอดไฟบ้านจบป.6 ครับก็เริ่มทำงานเลยครับตั้งแต่ปั่นสามล้อตั้งแต่อายุ 14 15 17 18 ก็เข้ากรุงเทพก็เคยไปทำเจรไนพลอยขายของตลาดสดปั่นสามล้อแล้วก็ทำงานโรงงานงานโรงงานนี้เยอะมากทำหลายประเภทเลย
ทุกวันนี้ก็คือ
ยังอยู่ในโรงงาน
ถ้าเราไม่มาวิ่งเนี่ย เราก็จะไม่เจอ เพื่อนใหม่
ใช่ไม่เจอเพื่อนใหม่ก็อยู่แค่ในสังคมโรงงานแคบๆ
ถ้าเปรียบรองเท้าวิ่งกับตัวเราพี่นงว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไง
เหมือนตรงที่ว่าไม่เรื่องมากอ่ะ
อืม
ก็คือใส่ ไม่ต้องซักเลย มาถึงบ้านก็ถอดสะบัดเช้ามาก็ใส่ออกไปวิ่งเลยไม่ต้องดูแลยากครับเหมือนเราเลยครับ
อืม เราก็ไม่ต้อง
<laughs>
เราก็ง่ายๆเนาะ
ง่ายๆครับ ดูแลง่ายเหมือนผมกินง่ายอยู่ง่ายครับก็รองเท้าก็เหมือนกันไม่เคยซัก
อืม
ได้เวลาก็ใส่ไปวิ่งคู่เดียวจบ ตากแดดตากฝนได้
My meaning I can make a change. I wanna play the game, yeah.
เตรียมตัวนะครับ 1 2 3 ป่ะ ยุ่งจะ เอาจากข้างล่างเลยตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปผมดูผมตาม ถอยไปอีกหน่อย ป่ะ 1 2 3 ป่ะ ไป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  ไป ไปไปอีก คัด เดี๋ยวดูการวิ่งพาเราไปเจอถูกไหม
ใช่
เจอเพื่อน
ใช่
แล้วเจออะไรอีกบ้างฮะ
คิดไม่ออกเลย
เจอเพื่อนอย่างเดียว
พี่หนุ่มถาม ยิง
พี่หนุ่มถามไม่รู้เรื่อง
ไม่
พร้อม 1 2 3 พอแล้วมั้ง <laughs> โอ้